สวัสดีครับก็วันนี้จะพามาดูสูตรเลขเด่นล่างนะครับ จากงวดที่ผ่านมานะครับ ให้ล่างไว้ที่ 39 กับ 30 ครับ เลขที่ออกครับออก 32 นะครับ 32 ครับ เข้าแค่ ตัวนี้ครับ ตัวเด่น 3 นะครับ เข้า เดี๋ยวเราจะเอาสูตรนี้ครับ สูตรที่ได้เด่น 3 นะครับ เป็นสูตรตัวเดียวนะครับ ไปจับ คู่กับสูตรใหม่นะครับ ก็ มาไล่สูตรที่ได้ตัวเดียวกันนะครับ น่าเสียดายนะครับ สูตร ได้2ตัว 39 กับ 30 ไปออก 32 นะครับ มาดูครับ0บวก2ได้2นะครับ2บวก8ก็ได้10นะครับได้0 0บวก9ได้9ครับ งวดต่อมาครับ1บวก9ได้0ครับ0บวก4ได้4 4บวก9ได้13ครับตัวเดียวครับได้เลข3วันออก37นะครับ งวดต่อมาครับ6บวก3ได้9 9บวก7ได้16 6บวก9ได้15ครับได้เลข5ตัวเดียวครับ รางวัลออก59นะครับ งวดต่อมาครับ7บวก5ได้12 2บวก9ได้11ได้1ครับ1บวก9ได้0นะครับ ผลรางวัลออก00นะครับ งวดต่อมาครับ4บวก0ได้4 4บวก0อีกตัวก็ได้4ครับ4บวก9ได้13ครับได้เลข3งวดล่าสุดนะครับงวดที่ถึงนี้5บวก3ได้8 8บวก2ได้0 0บวก9ได้9นะครับ เดี๋ยวเรามาจับชุดอีกสูตรหนึ่งนะครับ สูตรนี้จะใช้ หลัก ร้อยบนนะครับ1ครั้ง10บน1ครั้ง แล้วก็หน่วยบน1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ8บวก6ได้14 4บวก7ได้11ได้1ครับ1บวก3ได้4นะครับ สูตรนี้เราจะเดินหน้า3ตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็น4 5 6นะครับ ผลรางวัลออก94นะครับ ก็เข้านะครับ วันต่อมาครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย บวก3นะครับ6บวก0ได้6 6บวก6ได้12 2บวก3ได้5นะครับ เดินหน้า3ตำแหน่งครับ5 6 7นะครับ ผลรางวัลออก37นะครับเข้านะครับ วันต่อมาครับ110หน่วยบวก3คงที่นะครับ6 2 12 2บวก2เป็น4 4บวก3ได้7นะครับ เดินหน้า3ตำแหน่งนะครับ7 8 9ครับ ผลรางวัลออก59นะครับเข้านะครับ งวดต่อมาครับ110หน่วย บวก3นะครับ6 2 12 2บวก5ได้7 7บวก3ได้0นะครับ เราก็จะได้0 1 2นะครับ ผลรางวัลออก0 0นะครับเข้านะครับ งวดต่อมาครับ110หน่วยบวก3นะครับ9บวก6ได้15ครับ5บวก2ได้7 7บวก3ได้0นะครับ เราก็จะได้0 1 2นะครับ ผลรางวัลออก32นะครับเข้านะครับ32มาดูงวด ล่าสุดนี้ครับ งวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับ110หน่วยบวก3นะครับ0บวก4ก็ได้4 4บวก4เป็น8 8บวก3ได้11นะครับ เราก็จะได้1 2 3นะครับ ได้แล้วครับเราก็มาจัดชุดเลย จัดชุดที่91 92 93นะครับ ประจำวันที่ 16/11/2567 นะครับ นี่ครับแคปไปดูได้ครับ มือไม่นิ่งเลย ก็ ลองดูนะครับ3ชุดนะครับ91 92 93นะครับอย่าลืมกลับด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเลข เด่นล่างที่น้อยชุดนะครับ งวดนี้ เข้า94ครับ วันนี้เข้า37ครับ งวดนี้เข้า59นะครับ วันนี้เข้า00งวดนี้เข้า32นะครับ มาดูงวดนี้ครับเนี่ย ใช้จริงงวดแรกนะครับสูตรนี้ จะมาหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่รู้ครับ ก็ลองดูนะครับชอบก็ตามนะครับไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นคำนวณย้อนหลังนะครับมันก็เข้าตลอดครับปรับให้มันเข้าก็เข้าตลอดครับ พอถึงวันออกจริง ไม่การันตีว่า จะมาตามนี้หรือเปล่านะครับ ก็ขอให้โชคดีครับขอให้ถูกรางวัลทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ขอให้โชคดีครับ ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับขอบคุณที่กดไลค์แล้วก็ใครที่คอมเมนต์ก็ ให้กำลังใจก็ขอบคุณนะครับ เลขมีเข้าไม่หลุดนะครับ ก็ถูกบ้างผิดบ้างนะครับส่วนมากจะผิดมากกว่านะฮะ ครับโชคดีครับสวัสดีครับ